เรื่อง การเลือกตั้งค่ะผู้ฟังเมื่อวานนี้ถ้าจำกันได้เนาะมีการเลือกตั้งค่ะก็ประชาชนคนเขตสองนะคะของเขตอำเภอเมืองเนี่ยก็ไปใช้สิทธิ์กันหลังจากมีการเลือกตั้งซ่อมใช่ไหมคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคะแนนของผู้สมัครแพ้คะแนนโนโหวตก็เลยทำให้ต้องมีการเลือกตั้งใหม่ค่ะผู้ฟังเมื่อวานนี้สิบหกมีนาคมซึ่งปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะคะที่สำนักงานการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดตรังผู้ว่าค่ะพร้อมด้วยนะคะผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนะคะผอ.กกต.ตรังแล้วก็รวมถึงคุณสิทธิศักดิ์ศักดิ์ศรีค่ะปลัดนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังในฐานะที่เป็นผอ.อบจ.ตรังนะผอ.ของกกต.อบจ.ตรังนี่แหละแล้วก็คุณเสียส่วนส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยค่ะผู้ฟังเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เปิดหีบใช่ไหมแปดโมงจนถึงห้าโมงเย็นค่ะผู้ฟังอ่าบรรยากาศนะคะก็แน่นอนว่าเป็นไปอย่างเรียบร้อยนะคะมีผู้สมัครของเขตสองเนี่ยย้ำก่อนมีเจ็ดท่าน เจ็ดท่านเจ็ดหมายเลขนะคะหมายเลขหนึ่งก็คือคุณกัญญาณัฐพลวัฒน์หมายเลขสองก็คือคุณสิริรัตน์สิริโชควงศกุลค่ะหมายเลขสามก็คือคุณสมัครบุญชูช่วยหมายเลขสี่ก็คือคุณธานินเงียบประเสริฐหมายเลขห้าก็คือคุณอรุณเชื้อเขาแล้วก็หมายเลขหกก็คือคุณพิรันรัตน์เพชรอมรพงศ์แล้วก็หมายเลขสุดท้ายก็คือคุณวสุพลสุทธินันท์ค่ะนี่คือเจ็ดหมายเลขนะคะในการแข่งขันภาพรวมคุณฟังภาพรวมเมื่อวานนี้นะคะก็เปิดหีบแปดโมงปิดหีบไปห้าโมงเย็นทุกอย่างก็เป็นไปอย่างเรียบร้อยค่ะเพราะว่ามีเพียงบัตรเลือกตั้งใบเดียวโดยหน่วยเลือกตั้งสอบจเขตสองเนี่ยมีทั้งหมดยี่สิบหกหน่วยเลือกตั้งค่ะในพื้นที่เขตเทศบาลนครตรังบางส่วนแล้วก็เขตเทศบาลตำบลนาตาลูกอีกบางส่วนการเลือกตั้งนะคะก็แหมถือว่าคึกคักเนาะคนก็ออกมาใช้สิทธิ์กันเพราะว่าผู้สมัครมีความหลากหลายอะเดิมทีครั้งแรกสามท่านใช่ไหมคะครั้งนี้ลงสมัครใหม่หน้าใหม่เจ็ดคนค่ะอ่าอันนี้ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีนะผู้ฟังค่ะก็คุณศิรวิทย์งะสมันค่ะผอ.กกต.ตรังค่ะผู้ฟัง ก็ ให้สัมภาษณ์เหมือนกันว่าภาพรวมก็เรียบร้อยก็อย่างที่บอกค่ะว่าหน่วยมันก็มีไม่เยอะนะคะมียี่สิบหกหน่วยนะคะแล้วก็เลือกใบเดียวความสับสนมันก็ไม่เกิดขึ้นไงผู้ฟังอ่าซึ่งก็มีการแจ้งเบาะแสนะอันนี้พูดถึงการเลือกตั้งก็เรียบร้อยนะคะแต่ว่าผอ.กกต.จังหวัดตรังบอกว่ามีการแจ้งเบาะแสการกระทำผิดการเลือกตั้งเข้ามาบ้างแต่ก็เป็นเรื่องของการซื้อเสียงแล้วก็การจดรายชื่อผู้มีสิทธิการเลือกตั้งค่ะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานของฝ่ายสืบสวนสอบสวนอยู่ความคืบหน้าก็จะแจ้งให้ทราบต่อไปนะสำหรับการเลือกตั้งใหม่ครั้งนี้เนี่ยถ้าได้ผู้ชนะก็ถือว่าอบจ.
ก็จะมีสอบจครบสามสิบเขตแต่ถ้าผู้สมัครแพ้โนโหวตอีกอันนี้ย้ำนะผู้ฟังอันนี้มันเป็นรายละเอียดนะถ้าผู้สมัครแพ้โหวตโนอีกจะไม่มีการเลือกตั้งใหม่นะคะตามกฎหมายค่ะผู้ฟังแล้วก็ถือว่าไม่มีสอบจในเขตเลือกตั้งที่สองของเขตอำเภอเมืองจนกว่าจะครบวาระแล้วก็มีการเลือกตั้งใหม่ในอีกสี่ปีข้างหน้าค่ะ นะอันนี้พูดถึงเงื่อนไขนะแต่ดูแล้วภาพรวมดิฉันว่าน่าจะน่าจะนะ อ่ามองภาพรวมก็น่าจะผ่านนะแต่ว่ายังไงเดี๋ยวรออย่างไม่เขาเรียกรออย่างเป็นทางการก่อนนะที่ดิฉันจะบอกเล่าเนี่ยมันมันมันไม่เป็นทางการนะผู้ฟังอ่าซึ่งผลนะผู้ฟังมาดูนิดนึงเนาะอันนี้ย้ำนะย้ำว่าอย่างไม่เป็นทางการนะคะไม่เป็นทางการผลคะแนนพบว่าหมายเลขสี่ก็คือคุณธานินทร์เงียบประเสริฐค่ะอ่ามีคะแนนนำนะตามมาด้วยหมายเลขสองก็คือคุณสิริรัตน์สิริโชควงศกุลค่ะก็ ยังไงต้องรอตรวจทานนะผู้ฟังคะรอตรวจทานนิดนึงแล้วก็รอกกต.เขาประกาศผลอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะผู้ฟังคือประกาศผลเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะรู้ก่อนไอ้คะแนนโหวตโนนะคะก็เดี๋ยวจะตามมาทีหลังว่าจะสักเท่าไหร่แต่นี้ดิฉันบอกไปก่อนว่าหมายเลขสี่ก็คะแนนนำเนาะใช้ว่าคะแนนนำนะอ่าแต่ว่ายังยังเขาเรียกอะไรนะยังไม่มีการประกาศรับรองเราก็บอกไม่ได้ว่าจะเป็นว่าที่สอบจ อ่าคนใหม่หรือเปล่านะแต่ว่ามีคะแนนนำแล้วก็ตามด้วยหมายเลขสองหมายเลขสี่ก็คือคุณธานินทร์เงียบประเสริฐแล้วก็หมายเลขสองก็คือคุณศิริรัตน์สิริโชควงศกุลค่ะอ่าอันนี้ก็เป็น เป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นภาพรวมนะคะอย่างไม่เป็นทางการค่ะมาดูนิดนึงค่ะคณบดี วิทยาลัยจัดการเพื่อการพัฒนาของมหาวิทยาลัยทักษิณค่ะ ดอกเตอร์ทวนธงครุฑจ้อนค่ะบอกว่าการเลือกตั้งใหม่ของสอบจทั้งสี่เขตของประเทศไทยนะคะภายหลังที่ผู้สมัครเนี่ยได้รับคะแนนเสียง มากนะอ่าผู้ชนะมีค่ะแต่ว่าแพ้คะแนนโหวตโนก็เป็นที่จับตามองทุกฝ่ายเนาะโดยเฉพาะการเลือกตั้งใหม่สอบจเขตสองจังหวัดตรังค่ะเพราะถือว่าเป็นกรณีตัวอย่างที่สะท้อนภาพให้เห็นชัดถึงมิติการออกเสียงการแสดงออกของประชาชนที่สะท้อนบริบททางการเมืองว่าต่อให้ผู้สมัครมีจำนวนมากแค่ไหนถ้าประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งไม่มั่นใจในตัวผู้สมัครโดยเฉพาะนะคะเรื่องนโยบายประชาชนก็จะโหวตโนได้ซึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ทางดร.ทวนธงบอกว่าหลังจากเลือกตั้งครั้งแรกลงสมัครสามคนครั้งที่สองก็มีเจ็ดคนเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมคะเป็นผลของการเปลี่ยนแปลงว่ามีผู้สนใจเสนอตัวเข้ามาเป็นทางเลือกให้กับประชาชนในเขตสองเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็จากการติดตามบรรยากาศนะคะของการหาเสียงนะคะในพื้นที่เนี่ยก็ถือว่า ผู้สมัครแต่ละรายเนี่ยก็นำเสนอผลงานนโยบายกันอย่างคึกคักคือดิฉันขับรถไปเส้นนั้นนะผู้ฟังในพื้นที่แถวนั้นนะเขตสองนะป้ายก็โอเคนะแล้วก็ขับขับไปผู้สมัครก็เดินด้านซ้ายเอาพอขับขับไปอีกนิดนึงเอาผู้สมัครก็เดินหาเสียงอยู่ด้านขวาก็ถือว่าคึกคักพอสมควรนะคะอ่าก็อย่างที่บอกรอกกตรับรองแล้วก็บอกผลอย่างไม่เป็นทางการแล้วก็มีการรับรองอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะคะ